I had everywhere else to go but here. But for some mysterious reason, my feet was directed to you, my dear. I had wished I could stay away, rid my thoughts of you some way. But so far, so bad. What can I say? You're the best that I had. No, I can help myself.
อันนี้ก็คือดอกไม้ที่ไปตัดมาเมื่อวานนี้นะคะ คือนุ่นเอาแช่ตู้เย็นไว้เพราะว่าน้องมีเพลียนะคะ เพลียจะได้แบบว่าไม่ไม่ ไม่ผลิตตัวเพิ่มค่ะ เขาก็จะตายในตู้เย็นด้วยนะคะ เด็กหญิงแบ็คจี เด็กหญิงแบ็คจี พี่จิ๋วเดียว เช้านี้มาหวีขนให้พี่จิ๋วหลิวนะคะ ขนเยอะมาก ใครขนเยอะจีคะ มามีหวีขนให้พี่จิ๋วหลิวเนาะ พี่จิ๋วหลิวชอบ สังเกตจากหางนะคะ หางกวัดไปมา เช็ดตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มหายบวมแล้วค่ะ ดีขึ้นหน่อยแต่ก็ยังแบบเป็นแผลอยู่นะคะ เพราะว่าไปฟัดกับคนอื่น ส่วนน้องๆก็เล่นซนอยู่ข้างบนค่ะ ได้ยินเสียงนะคะ เนี่ยถุงมือเนี่ยดีมากเลยนะคะ มันหวีแล้วมันไม่ปลิวด้วยค่ะ มันติดอยู่กับซิลิโคนนะคะ แล้วก็ออกง่ายค่ะ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ทำสะร้อนเรียบร้อยครับ ลูกชายมามีอ่ะ ไปต่อสู้มาเหรอคะ ผมเป็นนักรบเหรอ เนี่ยดูดิ คิ้วแหว่งแหว่งนะคะ มันเป็นนักรบครับ เมื่อวานอัฐกิจเขาก็ไปเอาเข้าบ้านมานะคะ ตอนกลางคืน ตัวเองก็กลับดึกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้งานเยอะค่ะ เมื่อคืนกลับนี่คือเกือบจะเที่ยงคืนอยู่แล้วนะคะ นั่งเคลียร์งานอยู่ที่ทำงานไปเลยค่ะ แต่ปกติถึงเขากลับบ้านเร็วเขาก็มาเคลียร์งานต่ออยู่ดีนะคะ คราวก่อนที่นุ่นไปเคาน์เตอร์คาเนโบแล้วบอกว่ามันมี drop อันนึงที่ดีมากๆนะคะ คือ performing drop ค่ะ แล้วได้ sample มาไซส์ประมาณนี้นะคะ ปกตินุ่นจะเอามาผสมกับรองพื้นค่ะ ที่แบบผสม มันจะเป็นแบบ คล้ายๆเป็น oil แต่ว่าไม่ใช่ oil นะคะ แล้วก็นุ่นบีบลงหลังมือแล้วเดี๋ยวเอามาผสมกับรองพื้นแล้วค่อยทาค่ะ พอดีวันนี้มีไปงานแต่งงานนะคะ ก็เลยลงรองพื้นค่ะ แบบนี้ขึ้นมาด้านบนก็มารอกัน นะคะ ไม่นอนข้างล่างเหรอคะ มานอนรอข้างบนเหรอคะ นอนรอข้างบนค่ะ อีกคนนึงหลับปุ๋ยเลย รักกันมาก เดี๋ยวมามีกลับมานะคะ มามีออกไปข้างนอกก่อน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ มาถึงงานแต่งแล้วค่ะ กำลังจะเริ่มนะคะ สวยมากเลย กำลังจะเริ่มแห่ขันหมากพอดีนะคะ เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวดูตื่นเต้นนะคะ ด้านในอาคารสวยเลยอะค่ะ เพราะว่าเป็นคล้ายๆ glass house นะคะ แต่ว่าข้างนอกบรรยากาศคือครึมๆนิดนึงค่ะ แต่ก็ดีนะคะ แดดไม่แรง ก็เลย อากาศด้านในก็เย็นสบายเลยค่ะ อุ้ยมาแล้วค่ะ มากับแบบสายฝน ฝนกำลังจะตกพอดีเลยนะคะ มาถึงตอนฝนตกค่ะ ที่แก๊งน่ารักมากนะคะ ก็คือกั้นประตูไปนะคะ นี่แล้วที่นี่คือเขาจัดโต๊ะให้นั่งทุกที่นะคะ ดูดีจังเลยอ่ะ ไม่ต้องยืนนะคะ ข่าวอยู่ด้านในค่ะ มาแล้วค่ะสองป้าป้าเรา แก๊งป้าป้าเราจะมาถ่ายกับ backdrop ค่ะ
ลื่นอีก
แก๊งป้าป้า
ลื่นอีก แกงปลาป้านะคะ
แก๊งป้าป้านะคะ
backdrop สวยมากค่ะ ยิ่งที่ไหนคะ
ที่นี่คือเลอปาสิริค่ะสวยมากเลยเนาะ
สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย
เราแบบคือที่จอดรถอะไรมันสะดวกเนาะเห็นคนเยอะ
เนี่ยขึ้นไปดูห้องเตียงข้างบนอย่างที่เขาส่งขึ้นไปอะ
ๆหอ exclusive มาก
เดี๋ยวต้องพาไปดูนะคะ
มีประตูปิดทุกบานแต่เป็นประตูใส
เข้าหอกันตรงนี้เลย
โอ้ย
ครบจบที่เดียวไงหมา
โอ้ย
ใช่ไหม มันไม่ใช่โรงแรมไง
เราเป็นป้าป้าจริงๆอ่า
เป็นป้าป้านะคะ ก็เดี๋ยวรอมาตัดเค้ก
สวยมากนะคะ backdrop โอ้โห
อ่ะหยิบของขอแล้วก็ ครับ
น้องเนน้องเนเข้าไปเร็ว
ไม่ dream
ใช่ น้องเนบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวแบบต้องมีงานนี้ต้องมีงานแน่ๆ ก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวจะเป็น best man เอ้าก็เลยงงเอ้ย คืออะไร
ไบเมดค่ะ
ค่ะถ่ายรูปเล่นกันค่ะว่างแล้วนะคะไหนไหนไหนเบรกหน่อยเวลา ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นผู้ใหญ่ต้องไปโซนไหน
เวลา ก็ถ้าจะเห็นดอกไม้นะ ก็จะต้องเอาหน้าไปวัดกับดอกไซส์ดอกไม้อย่างนี้นะคะ อันนี้อาจจะเล็กไปนิดนึง อาจจะต้องหา ดอกอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ย แล้วก็ต้องเอาหน้าเข้าไป ใกล้ๆนิดนึงนะคะ วัดหน้า วัดหน้ากับดอกไม้ อันนี้ดอกเล็กไปหน่อยนะ
อุ้ยแก๊งป้ามากตอนนี้
อยู่ๆก็
ค่ะ
เข้าใจอารยธรรม ของเค้กปะ
เดินลงมาเล่นกันนะคะ นี่นะคะ ก็เดินลงมาข้างล่างกับน้องเนแล้วค่ะ ยังไม่มีแขกลงมาเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากจะยังอยู่ด้านบนอยู่ค่ะ แต่ว่าคนเยอะนะคะ ด้านบนแล้วก็เดินลงมาข้างล่างค่ะ
ดูของดูของเออ
ที่นี่เขาแบบจัดโต๊ะอะไรเรียบร้อยดีนะคะ เพราะว่าทางเดินก็มีค่อนข้างเยอะค่ะ ระหว่างโต๊ะสบายๆ
ก็จะมี
ระหว่างรอก็มาถ่ายรูปกันนะคะ
มีทั้งไฟล์ภาพแล้วก็ไฟล์คลิปนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ รูปหนึ่งนี่เบเบ้ เดี๋ยวมาถ่ายกับเบเบ้ต่อนะคะ ตัดคิวตัดเรียบร้อยค่ะสามรูป Mama and her daughters นะคะ อันนี้ฟูมฟักมากันตั้งแต่วัยกระเตาะกระแตะ พากันแต่งหน้าทำผมก่อนไปเรียน <laughs> ไปค่ะ
สวยได้ทุกวันนี้เพราะ
ใช
น้ำมือมามานะคะ
่
มาพูดว่าสวยด้วยตบปาก
แกงป้าบ๊ายบายแกงป้าก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ต้องได้นะคะ กลับบ้านแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ นี่กลับมาบ้านแล้วค่ะ ทำอะไรกันอยู่คะ ขึ้นบ้านกันไหมครับ
I had wished I could
ไป
rid my thoughts of you some way. But so far, so bad. What can I say? You're the best that I had. No, I can help myself. 'Cause the heart want what the heart wants, can't help myself. When the heart wants, the heart want what the heart wants.